ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเป็นสมาชิกพรรคอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ทราบท่าทีทิศทางพรรคพรรคก็ยังไม่ได้คุยกับผมเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีแผนอะไร ธรรมดานะครับก็เป็นห่วงก็เป็นหน้าที่ผู้บริหารพรรค ในการที่จะต้องแก้ไขปัญหากันไป มันก็มีหลากหลายเหตุผล หลายหลายคนก็โทรมาลานะฮะก็ก็อธิบายความคิดเหตุผลของตัวเองให้ฟังก็มีมีข้อจำกัดกันเยอะนะครับ แต่ว่าทางทางพรรคก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ไป
จากท่าทีของอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หลังถูกถามถึงอนาคตทางการเมือง หลังปรากฏภาพร่วมรับประทานอาหารระหว่างสาธิตปิตุเตชะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ภาพที่ปรากฏออกมาก่อนหน้า แม้ทั้งสามคนจะออกมาพูดในทำนองเดียวกันว่า เป็นการนัดหมายล่วงหน้านานมาแล้ว และไม่มีนัยยะทางการเมืองแต่กรณีที่เกิดขึ้นมีการจับตาไปที่สัญญาณการเมืองในช่วงใกล้การเลือกตั้ง โดยเฉพาะการปรากฏตัวของอภิสิทธิ์ มีการวิเคราะห์จากคนประชาธิปัตย์ว่าอาจไม่ได้หวังผลไปที่การย้ายพรรค แต่เป็นการส่งสัญญาณไปถึงจังหวะคัมแบ็ก ทั้งในส่วนของรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจนถึงนาทีนี้ พรรคประชาธิปัตย์ยังยืนยันที่จะเสนอชื่อจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกเพียงรายชื่อเดียวไม่ต่างไปจากว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งครั้งนี้แกนนำพรรคประเมินตัวเลขไว้ประมาณ สิบ ที่นั่งเท่านั้น ทำให้หลายฝ่ายจับตาไปที่สูตรการจัดปาร์ตี้ลิสต์ของพรรครอบนี้ ซึ่งเริ่มปรากฏความเคลื่อนไหวภายใน ต่อการจัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์เป็นระยะ ยังไม่นับรวมถึงตำแหน่งผู้นำพรรคที่มีการมองข้ามช็อตไปถึงการครบรอบวาระ สี่ ปีของจุรินทร์ที่จะต้องมีการเลือกกรรมาธิการบริหารชุดใหม่ด้วย โดยเฉพาะการลุ้นผลการเลือกตั้งใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของจุรินทร์จะออกมาเป็นอย่างไร และจะมีผลไปถึงเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคที่ประกาศเดิมพันยุติชีวิตการเมืองหากได้สสน้อยกว่า ห้าสิบสอง ที่นั่ง แต่การส่งสัญญาณของอภิสิทธิ์ก็ถูกจับตามองมาโดยตลอด เพราะส่วนหนึ่งของท่าทีที่มาจากสาธิตปิตุเตชะก็ออกมายอมรับถึงแนวคิดว่าจะทำอย่างไรก็ได้ที่จะให้อภิสิทธิ์กลับมาช่วยพรรคในนามผู้บริหารแต่เมื่อถึงสถานการณ์จริงแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอภิสิทธิ์อาจต้องเผชิญทั้งโจทย์หินที่รออยู่เบื้องหน้าที่มาจากเงื่อนไขสมการการเมืองนอกพรรคในการจับขั้วกับฝั่งอนุรักษ์นิยม เพราะต้องไม่ลืมว่าในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อภิสิทธิ์ประกาศจุดยืนชัดเจนไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอน
จากนั้นผลการเลือกตั้งของประชาธิปัตย์เมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ที่ออกมาก็ถูกมองว่าส่งผลทำให้เกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจนต้องผ่าตัดใหญ่พรรคครั้งใหญ่โดยมีจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่และในช่วงที่ผ่านมาอภิสิทธิ์ที่หลบฉากเดินสายนอกสภาและพยายามชูแนวคิดเสรีประชาธิปไตยแต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไปผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนก็เรียกร้องให้อภิสิทธิ์กลับมาอีกครั้งแต่ก็มีคำถามว่าหากอภิสิทธิ์กลับมาเป็นผู้นำพรรคแล้วประชาธิปัตย์จะถูกจัดวางอยู่ที่จุดใดหากจำเป็นต้องไปจับมือกับพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยยกเว้นการเมืองรอบหน้าเครือข่ายสามปอจะยกเว้นการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือกระทั่งการออกสูตรการเมืองขั้วที่สามในฐานะพรรคสายกลางที่ไม่สุดโต่งซ้ายขวาก็เป็นโอกาสที่อภิสิทธิ์จะกลับมาได้เช่นกันดังนั้นแม้ที่ผ่านมาจะมีการพูดถึงชื่ออภิสิทธิ์ในการกลับมามีบทบาทสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์แต่ด้วยโจทย์หินและจุดยืนที่มีต่อฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็กำลังเป็นความท้าทายของอดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้เช่นกัน